กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่กินง่ายขายคล่องครับทางสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทศจะนำตำรับอาหารที่กินเองก็ง่ายๆนะครับแถมเอาไปขายยังขายดีขายคล่องอีกต่างหากด้วยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เรานำเสนอเมนูต่างๆไปแล้วเนี่ยอาจารย์เครียดไหมครับกับการนำเมนูมานำเสนอต่อไป
หิวค่ะ
หิว <laughs> หิว
<laughs> เพราะว่าเราคุยเมนูที่น่ารับประทานหลากหลายเมนูมาก
จริงครับแล้วในแต่ละเมนูเนี่ยเราก็มีเรื่องราวของเขามาฝากกันด้วยไม่ได้นำมาเฉพาะแค่ตำรับเท่านั้นนะครับแต่ว่าเรื่องราวที่นำเสนอเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆอย่างเช่นเมนูวันนี้นะครับเมนูวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าคุณผู้ฟังฟังแล้วเนี่ยเอาไปทำขายนะครับมันดูคล้ายๆกับว่ามันจะยุ่งยากมีขั้นตอนเยอะแต่น่าจะขายดีเพราะลำพังแค่เราคุยกันก่อนออกอากาศเนี่ยเราก็กลืนน้ำลายกันไปเอื้อกแล้วเอื้อกอีก
ค่ะ
<laughs> มันน่ากินมากเลยอาจารย์วันนี้นะครับไม่ได้นำเสนอเป็นชื่อของเมนูประเภทที่ว่าไม่ได้ขายเป็นทอดมันไม่ได้ขายเป็นแกงเลียงอะไรแบบนี้นะแต่ว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ตัวเมนูของเราเนี่ยมีความอร่อยที่โดดเด่นแต่เป็นความคุ้นเคย
อืม
เพราะว่า
ฟังแล้วดูยากเลย
ฟังแล้วดูยาก <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรสชาติแบบนี้นะเป็นรสชาติที่โอ้โหมีมาแต่ไหนแต่ไร
<laughs> นานแล้วค่ะ
ตั้งแต่โบราณเป็นร้อยปีมาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นคือรสชาติอะไรครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเมนูวันนี้เราจะพูดถึงรสชาติเป็นหลัก
ใช่ครับ
มี เดิมเลยคือเค็ม เรากินรสเค็มเค็มใช่ไหมคะ
เค็ม ครับ
จากเค็มเสร็จเราก็จะมาเติมหวาน
ครับ
เป็นแบบประเภทน้ำปลาหวาน ไว้จิ้มผลไม
โอ้ย้น้ำปลาหวานนี่มันชัดเจนมากเพราะน้ำปลามันเค็มแล้วก็
แล้วก็เติมหวาน
น้ำตาลมันหวานครับ
จากน้ำปลาหวานเสร็จเรียบร้อย ก็ตามมาด้วยเปรี้ยว
ครับ
เพื่อที่จะให้ตัดรสขม
อืม
ตัดรสฝาด
อืมครับ
นะคะ เพราะนั้นเมนูของเราวันนี้คือสามรส
สามรสนะครับส่วนว่าจะอะไรสามรสบ้างเดี๋ยวติดตามฟังกันแต่ว่าลำพังที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาเนี่ยทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วสามรสพวกอะไรนะสามรสเปรี้ยวหวานอะไรเงี้ยเวลาพูดถึงแล้วมักจะไปนึกถึงอาหารจีนทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยพออาจารย์ยกตัวอย่างว่าเช่น กินมะม่วงน้ำปลาหวานเอ๊ะมันก็ไทยนี่นะ
ไทยค่ะ
มันก็ไทยแท้มาแต่ไหนแต่ไรเราก็กินมะม่วงน้ำปลาหวานมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
อืม ใช่แล้วก็ไอตัวมะม่วงน้ำปลาหวานนี่ก็ยังเป็นฐานของเมี่ยงคำ
นะครับ
น้ำเมี่ยงคำ
ใช่แล้วนะ
มันก็คือเค็มหวานเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
แล้วเมี่ยงคำเราก็กินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเหมือน่กันนะฮะ
ใช ค่ะ
สามรสที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นสามรสที่กินง่ายแล้วขายได้อีกต่างหากด้วยนะครับวันนี้เราทำอะไรสามรสกันดีฮะอาจารย์
สามรสของเราเมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะคะมันก็จะมีเค็ม
ครับ
มีหวาน
ครับ
มีเปรี้ยวทีนี้ความเปรี้ยวเนี่ยความเป็นไทยๆเลยคือมะขามเปียก
ครับ มะขามเปียก
เราจะใช้มะขามเปียกมาทำให้เกิดความเปรี้ยวในเมนูนั้น
ครับ มะขามเปียกนี่มันมีคุณสมบัติพิเศษคือนอกจากมันจะเปรี้ยวแล้วนะฮะมันยังแอบมีความหวานกลมกล่อมกลมกล่อมเนี่ยแทรกๆอยู่ด้วยแล้ว กินแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะสามารถหยุดได้ในระยะเวลาอันสั้นแล้วพอกินไปเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าห้องน้ำกันนะด้วย
<laughs> เพราะมันเป็นมะขาม
มันเป็นมะขามมันมีฤทธิ์เป็นยาถ่าย ย่อยๆฮะ
ยิ่งทานคู่กับสะเดาด้วยนะคะสะเดาน้ำปลาหวานเนี่ย
อ๋อ อืม
แม้แต่แนมด้วยปลาดุกย่างหรือกุ้งย่างเนี่ย
อร่อย โอ้ย
อร่อยไปเลยค่ะ
ไม่เอาอาจารย์เรากลับมาที่สามรสของเราไม่งั้นเดี๋ยวผมจะวิ่งออกไปหาซื้อเดี๋ยวนี้เลยผมชอบมาก
อืม อืม
สะเดาน้ำปลาหวานเนี่ยชอบมากเพราะว่ามันเป็นความมหัศจรรย์คือตัวเครื่องจิ้มต่างๆของไทยเราเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ชูรสของอาหารเท่านั้นแต่ว่าสามารถทำให้เราบริโภค อะไรก็ตามที่มันบริโภคยากเนี่ยง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
และไอ้พวกบริโภคยากๆทั้งหลายมันมีประโยชน์นะครับอย่างสะเดาเนี่ยมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเยอะแยะมากมายแต่ให้กินเฉยๆเพียวๆเนี่ยก็ไม่ไหว
ขม
มันขมติดปากติดลิ้นฝาดติดฟันมากแต่พอกินคู่กับน้ำปลาหวานแล้วมีหอมซอยหอมเจียวอะไรด้วยโอ้โห
ค่ะ อืม
มันกินได้เยอะแยะมากมายได้สารอาหารดีๆเข้าไปในร่างกายเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
เรากลับมาที่สามรสของเราสามรสของเราที่อาจารย์บอกไว้ว่าตัวความเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นจากมะขามเปียก
ค่ะ
ทีนี้ ผมเชื่อว่าถ้าเป็นความคุ้นชินของผู้บริโภคโดยทั่วไปหรือคนทำอาหารก็ตามโดยทั่วไปเนี่ยพูดว่าเปรี้ยวปุ๊บเขาไม่นึกถึงมะขามเปียกกันอาจารย์
อย่าง นึกถึงมะนาว
ใช่ฮะมันใช้แทนกันได้ไหมครับ
บางทีเนี่ยเป็นน้ำส้มด้วยซ้ำไป
ใช่
น้ำส้มสายชู
มันง่าย
ค่ะ
จริงๆมันใช้แทนกันได้ไหมครับ
ถามว่าใช้แทนกันได้ไหมมันจะใช้แทนกันได้ในบางเมนูในบางมิติแต่บางอย่างเนี่ยเราต้องการความเปรี้ยวจากมะขามเปียกมากกว่าอย่างอื่นอย่างเช่นเราทำแกงส้มอ่ะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าแกงส้มมันต้องมีเค็มหวานเปรี้ยวเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราบีบมะนาวไปในแกงส้มไม่อร่อยเลย
มันจะโดดเปรี้ยวขึ้นมาทันที
ใช่หรือเอาน้ำส้มสายชูเข้าไปแทนเนี่ย
โอ้โหอันนี้ไม่
คนละทิศเลยแต่ถ้าสมมุติใส่มะขามเปียกไปอ่ะโอ้อร่อย
อันนี้จบข่าว อ่า
กลมกล่อมเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นถามว่า
นัว
ความเปรี้ยวเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดอะค่ะแต่ว่าใช้ได้ในบางเมนูมันก็เหมาะกับบางเมนู
ครับ อืม ซึ่งอันนี้เป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ต้องการจะค้าขายนะครับคุณจะคิดเพียงแค่ว่าเปรี้ยวแล้วเอาเปรี้ยวที่สะดวกอย่างเช่นมะนาวหาซื้อสะดวกไม่ต้องมานั่งบีบไม่ต้องมานั่ง
มะนาวขวดเสร็จเรียบร้อย
กรองน้ำ หรืออะไรแบบนี้หรือว่าน้ำส้มสายชู
อ่า
ง่ายดีก็เปรี้ยวเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่มันไม่เหมือนมันแค่มีคำว่าเปรี้ยวที่เหมือนกันแต่รสชาติแล้วก็กลิ่นแล้วก็รสสัมผัสต่างๆไม่มีอะไรเหมือนเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นคนค้าขายรายละเอียดพวกนี้จำเป็นต้องใส่ใจมากๆนะครับจะได้ขายได้คล่องๆเหมือนชื่อรายการเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสามรสอันนี้เราต้องใช้เปรี้ยวจากมะขามเปียก
อา มะขามเปียกนะฮะมะขามเปียกเปรี้ยวแล้ว
ถ้ายิ่งใช้มะขามเปียกจริงๆเลยนะคะเป็นมะขามเปียกแล้วก็เอามาคั้นเองมาทำให้มันเป็นน้ำมะขามเปียกเองเนี่ยจะยิ่งอร่อยมากกว่าน้ำมะขามเปียกสำเร็จรูป
ฮะ ครับ น้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปนี่เขาก็ไม่ได้เอาเป็นวิธีการแบบเอามาคั้นแล้วก็มาขายเหรอฮะอาจารย์เขาทำยังไงมันถึงไม่อร่อยฮะ
เขามีการปรุงค่ะ ด้วยความที่เขาใช้ตัวเนื้อมะขามเนี่ยนะคะ
อ๋อ ครับ
แช่น้ำ
ครับ
นะคะแล้วก็ ขยะกวนอ่ะใช้วิธีกระบวนการของการกวนเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็กรองออกมา
ครับ
ทีนี้พอมันมีการแช่น้ำเข้าไปเนี่ยความเจือจางมันก็จะมีสูงเพราะนั้นก็จะใช้
อืม
พวกสารปรุงแต่งเข้ามาเติมเพื่อให้มีความเปรี้ยวมากยิ่งขึ้น
อ๋อไอ้ตัวสารปรุงแต่งนี่เองแหละที่มันทำให้เกิดความผิดเพี้ยนของรสชาติและกลิ่น
ใช่ค่ะ
อา ครับ
ซึ่งมันก็จะทำให้อะไรดีล่ะ ความเปรี้ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เพราะว่าเมื่อเขาเอาน้ำมะขามเขาไม่ได้เอาเนื้อมะขามเนี่ยมา ทำให้มันเป็นน้ำมะขาม
ครับ
เพียวๆ
ครับ
มันต้องทำให้มีของเหลวอ่ะเขาก็ต้องเติมน้ำใช่ไหมคะพอเติมน้ำมันก็เลยทำให้เจือจาง
ครับ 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 ครับแล้วก็ไปเติมสารเนาะ
อ่าใช่
ทำให้มันกลับเปรี้ยวขึ้นมาอีกแต่ว่าไอ้สารที่เติมไปมันไม่ได้ทำให้ความเปรี้ยวนั้นเป็นความเปรี้ยวแบบดั้งเดิมของมะขามเปียกมันเป็นเปรี้ยวโดดที่เป็นเปรี้ยววิทยาศาสตร์ชิมปุ๊บรู้ปั๊บ
ค่ะ ค่ะชิมปุ๊บรู้ปั๊บเลยจริงๆ
อืมอืม
ทีนี้ไอ้ตัวที่ถ้าสมมุติเราอยากจะทำเองเนี่ยนะคะ
ครับ
สมัยโบราณเลยเนี่ยเขาไม่ได้มีการใช้น้ำเข้ามาผสมมาแช่มะขาม
ครับ
เขาใช้น้ำปลาแช่
อุ๊ย
เค็มกับเปรี้ยว
อ๋อผสมกันตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ
ใช้เอาเนื้อ ค่ะเอาใช้น้ำปลาเนี่ยมาแช่มะขามนะคะให้นุ่มให้นุ่มแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
อาจจะมีการเติมน้ำอุ่นลงไปเล็กน้อย
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะคั้นจากน้ำอย่างเดียว
ครับ
คั้นด้วยน้ำปลาเพราะฉะนั้น
ครับ
มันมีทั้งความหอมทั้งความเปรี้ยวที่มันนัวกันอยู่ในน้ำปลากับ
แล้วก็เนื้อมะขามมันก็มีหวานๆปนๆอยู่ด้วยนะครับรสชาติมันก็จะเป็นรสชาติที่เป็นเสน่ห์ของไทยโดยเฉพาะเลยแบบนี้นะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นอันนั้นแล้วก็ต้องมากรองน้ำลงหน่อยไหม
มะขามเปียก ใช่ค่ะ มากรองออกค่ะ
หรือไม่บางทีเนี่ยก็เอาไอ้ตัว เส้นเสี้ยนๆที่มันเป็นตัวเยื่อออกกับเม็ดออกก็พอก็ได้นะ
ค่ะ ก็ได้ค่ะมันก็จะมี
อาเพราะ
texture ของการได้กินเนื้อมะขาม
ใช่
เข้าไปด้วยอะเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง
ใช่เป็น จริง จริงอ่ะอันนี้อาจารย์พอจะมีเป็นตำรับเลยไหมครับว่าถ้าจะทำตัวสามรสที่เป็นสามรสกลางๆเอาไว้รอสำหรับการปรุงอาหารของเราเนี่ยเราต้องใส่อะไรมากน้อยแค่ไหนครับ
อันแรกเลยก็คือจะต้องเตรียมตัวน้ำสามรสนี้เอาไว้
ครับ
การเตรียมน้ำสามรสเนี่ยนะคะก็คือแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าสามารถที่จะขยำหรือทำได้เองเนี่ย
ครับ
ทำไว้ก่อนเลยนะคะ
ตัวมะขามเปียก
ส่งเอามะขามเปียกมาแช่กับน้ำปลาเท่าไหร่คือให้น้ำปลาเนี่ย
ครับ ครับ
เอามะขามเปียกเนี่ยนะคะดึงออกมาเป็นฝักๆเลย
ครับ
นะคะใส่ภาชนะ
ครับ
นะคะแล้วก็แช่น้ำปลาให้ท่วม
ครับ
พอปริ่มๆ
ครับ
นะคะแล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้จนกระทั่งนิ่ม
ครับ
พอนิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเติมน้ำอุ่นอีกเล็กน้อยเล็กน้อยคือหมายถึงครึ่งหนึ่งของปริมาณที่มีอยู่
ครับ อ่าแล้วจากนั้นก็ขยำเลย
แค่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ขยำค่ะ
ครับ
ขยำแล้วก็เอาเสี้ยนออกอะไรเนี่ยออกนะคะ
ครับ
เอา
เม็ด
เม็ดเอาแกนอะไรทั้งหลายทิ้ง
ฮะ ครับ
แล้วก็เหลือเนื้อเอาไว้แล้วตัวนี้แหละ
ไม่อาจารย์ เม็ดอย่าเพิ่งทิ้งเม็ดเอาไปคั่ว
มันเลยค่ะเคี้ยวมันไปเลย
<laughs> ครับโอเค
แต่สมัยนี้นะกลายเป็นว่ามะขามเปียกหายากนะคะ
หายากอืม
กลายเป็นมะขามหวานแทน
ใช่ฮะเอามาทำได้ไหมอาจารย์มะขามหวานมาทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อา
สาเหตุที่ไม่ได้เพราะอะไรความเปรี้ยวมันจะไม่ถึง
ด้วยหนึ่งและสองคือมะขามหวานมันแพงมาก
ตอนนี้มะขามเปียกจะแพงมะขามเปรี้ยวจะแพงเท่ามะขามหวานแล้วนะคะเพราะ
เออ
คนเริ่มไม่ปลูกไปปลูกมะขามหวานแทน
อา ครับครับทีนี้พอได้น้ำมะขามที่
น้ำมะขามกับน้ำปลา
แช่ในน้ำปลาแล้วครับ
นะคะ ก็ขึ้นตั้งไฟ
ครับ
นะคะแล้วก็เคี่ยว
ครับ ครับ
นะแล้วก็เติมน้ำตาลปี๊บ
อันนี้เนี่ยเราเพียงแค่ต้องการให้สุกหรือว่าเราจะต้องให้มันเหนียวหนืดครับอาจารย์
ไม่ต้องการเหนียวหนืดมาก
อา
ต้องการให้สุกเพื่อเราสามารถที่จะปรุงไว้เยอะๆแล้วก็เก็บเอาไว้ใช้ได้นานๆ
อาครับอันนี้เป็น keyword สำคัญทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังว่าสำหรับเมนูนี้เนี่ยตัวสามรสของเราเนี่ยเราทำให้สุกเพื่อให้เก็บได้นานๆครับ
แล้วก็อย่าลืมชิมค่ะ
ครับ
ชิมให้ได้รสชาติเค็มนำ
ครับ
ตามด้วยหวานและก็ตามด้วยเปรี้ยว
ครับ อืมเอาล่ะทีนี้ส่วนว่าไอ้คำว่าเค็มนำตามหวานตามเปรี้ยวเนี่ยใครจะอยากให้มันโดดเด่นมากสักแค่ไหนก็แล้วแต่รสมือของแต่ละคน
ค่ะ
เอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลนะครับ
บางคนอาจจะชอบเค็มกับหวานเท่ากัน
ครับ
เราก็เติมน้ำตาลลงไปได้
อะฮะ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
เราก็จะได้น้ำสามรสที่เราปรุงเอาไว้
ซึ่งอันนี้คือสามรสตามชื่อเมนูเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้แค่นี้เลยจบไม่ต้องมีการใส่หอมใส่
อันนี้เราถือว่าเป็นเครื่องประกอบ
อา
แต่ถ้าสมมุติใส่ลงไปเลยก็ได้นะคะถ้าใส่ลงไปเลยก็ได้เราจะนึกถึงน้ำปลาหวานทันทีเลย
อะฮะ ใช่ครับใช่
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งใส่ตอนนี้
ไม่ใส่นะครับ
อย่าเพิ่งใส่
น้ำสามรสที่ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนี่สามารถเอาเก็บเอาไว้ได้ยาวนานเพราะฉะนั้นในกรณีเป็นคนขายเป็นคนค้าขายเนี่ยทำอันเนี้ยเก็บเอาไว้ก่อนได้เลย
นะคะ ใช่ค่ะ
ครับ
น้ำสามรสของ ที่เราจะมาใช้กับเนื้อสัตว์ต่างๆอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ
จะต้องมีความเหนียวข้นมากกว่าน้ำปลาหวาน
อืม
ต้องมีความเหนียวข้นมากกว่าน้ำปลาหวานสังเกตดูว่าเมื่อกี้ที่บอกว่า เราใช้น้ำปลาท่วมนะคะแล้วเติมน้ำแค่นิดนึงคือเติมน้ำแค่ครึ่งเพราะนั้นพอเติมน้ำตาลไปมันจะมีความเหนียวแล้วก็ข้น
ครับ ครับ ครึ่งหนึ่ง มากยิ่งขึ้นและยิ่งเอาขึ้นไปตั้งไฟอีกนะครับน้ำก็ระเหยออกไปอีก
มากยิ่งขึ้น ค่ะ มันก็จะข้น
ครับ
มากยิ่งขึ้นนะ
ครับ
อันนี้พักไว้
ครับ ครับ
ทีนี้เครื่องประกอบเราเครื่องประกอบก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาตัวหลัก
ครับ
ที่เป็นเนื้อสัตว์ที่เราอยากจะเอามาใช้นะคะเครื่องประกอบของเราก็จะมีหอมเจียวหอมซอยเป็นแว่น
ครับ ครับ ครับ
เป็นแผ่นบางๆ
ครับ
กระเทียมเจียวซอยเป็นแผ่นบางๆเช่นเดียวกันนะคะมีหอมมีกระเทียมมีพริก
ครับ พริก
แห้งเม็ดเล็กๆพริกสดแล้วแต่ตามชอบเลย
อืม ครับ ครับ
ใบโหระพาใบมะกรูด
ครับพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปทอดหมด
ทอดหมดค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น
ทอดหมด
นี่เป็นอีกหนึ่ง keyword สำคัญนะครับก็คือตัวสามรสของเราก็เอาไปเคี่ยวให้สุก แล้วตัวเครื่องทั้งหลายของเราเนี่ยก็เอาไปทอดให้สุกเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เพราะเมนูนี้เนี่ยมีแต่ของสุกทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ
มัน
แล้วก็จะเก็บไว้ได้เก็บไว้บริโภคได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเลย
ใช่แล้วนะครับ
นะ บางที่ก็จะมีเรื่องของพริกไทยอ่อน
อาครับ
เข้ามาแบบทอดอีกเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็เตรียมอันนี้เป็นเครื่องประกอบ
อีกถ้าเกิดบ้านรวยๆหน่อยเอากุ้งแห้งมาด้วยได้ไหมอาจารย์
ได้ค่ะ
กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลย
โอ๊ย อร่อยจังเลย
<laughs> แต่ถ้าทำขายเนี่ยต้นทุนมันจะสูงขึ้นเยอะนะ
ใช่ครับใช่ๆให้คิดถึงตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ลำดับต่อไปพอเราได้พวกเครื่องเคียงพวกนี้แล้วมาถึงที่เนื้อสัตว์ครับ
เนื้อสัตว์นะคะ
ในกรณีการทำขายอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเมนูสามรสที่เป็นตำรับของอาจารย์เนี่ยนะฮะควรจะเป็นเนื้อสัตว์ประเภทไหนครับ
ถ้าเราพูดถึงคำว่าสามรสคนทั่วไปเลยจะรู้จักปลาสามรส
ครับ ปลา
มากกว่าอย่างอื่นเลย
เพื่อให้เขาบริโภคได้ง่ายๆสั่งได้ง่ายๆอย่างนี้ปลาเรา
ค่ะ
ถ้าจะทำขายผมว่าทำเป็นตัวน่าจะยาก
ยากค่ะ
ฮะ
แล้วก็ต้นทุนก็จะสูงและภาชนะก็จะต้องใหญ่เพราะว่าเราทอดทั้งตัวใช่ไหมคะ
อา ครับ
เราใช้แค่เนื้อปลา
อาเอาเนื้อปลาที่แล่มาแล้ว
มาแล่มาแล้วค่ะ
ครับ
มาหั่น จะเป็นหั่นเต๋าหั่นเป็นชิ้นตามสะดวกเลย
อืม ครับ ครับครับ
นะคะ คลุกแป้งชุบแป้งทอด
ครับแป้งก็คือแป้งแห้งได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับแป้งทอดแห้งๆแล้วก็ทอดออกมามันก็จะได้เป็นเนี่ยเป็นชิ้น สี่เหลี่ยมเต๋าบ้างเป็นชิ้นแบนเป็นอะไร
แบนๆก็แล้วแต่ว่าเราจะได้เนื้อปลาแบบไหนมาเราจะหั่นแบบไหนได้
แล้วแต่ ครับ ครับครับซึ่งอันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันมันก็ถูกทอดให้สุกแล้วเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่า จำเป็นต้องปรุงรสอะไรไหมครับหรือว่าไปรสชาติอยู่ที่สามรสแล้ว
รสชาติอยู่ที่สามรสนั่นเลย
อ๋ออย่างอื่นไม่ต้องเลย
ถ้าเรา มาปรุงตรงนี้ปั๊บเนี่ยพอเพิ่มเค็มปั๊บเนี่ยสามรสเรามันจะกลายเป็นเค็มโดด
อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือส่วนอื่นไม่ต้องปรุงรสอีกแล้วเรามีสามรสนั้นเป็นใช้การได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ลักษณะอย่างที่อาจารย์บอกมาถ้าคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับจะเหมือนกับว่าขณะเนี้ยกำลังทำเครื่องเคียงหรือว่าเครื่องปรุงสำหรับการทำเมี่ยงคำมากเลยเพราะมันมีทุกอย่างที่เป็น
คล้ายๆเมี่ยง
ของ จับใส่ได้หมดเลยเราทำเป็นแบบนั้นได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
ฮะ
หา สมัยนี้หายากนะคะใบทองหลางใบมนอะ
อ๋
ใบทองหลางโหกินมันมากเลยใช้ใบชะพลูแทนแล้วกัน
อ ซึ่ง ในกรณีที่เราต้องการจะทำขายให้มันคล่องๆแบบนี้เราใช้ใบห่อเป็นใบชะพลูจะง่ายกว่า
ใช่ค่ะใบห่อเนี่ยเป็นใบชะพลูนะคะ
ครับ
เรานึกถึงเครื่องเรานึกถึงเมี่ยงเมี่ยงปลาเมี่ยงอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ครับ
คือคำว่าเมี่ยงเนี่ยก็คือมันจะต้องมีน้ำจิ้ม
ครับ
นะคะมีตัวโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็จะมีเครื่องประกอบที่มีความมัน
ครับ ครับ ครับ
นั่นของเรานี่ครบแล้ว
อืม
นะคะก็คือมีใบใส่เนื้อปลาทอดที่เป็นลูกเต๋าลงไป
นะฮะ ครับ
นะคะใส่เครื่องเคียง
ครับ
ที่เป็นหอมทอด
กระเทียมทอด
กระเทียมทอด
พริก
พริกไทยอ่อนพริกทอดลงไปแล้วก็ราดด้วยน้ำสามรส
ครับ ครับ อืมเข้าไปก็จะทำให้มื้อนี้โอชาขึ้นมาทันทีทันควัน
ถ้าอยากจะให้เก๋นะคะ
ครับ
ห่อเลยก็ได้แล้วก็เสียบไม้ขาย
เหมือนกับที่เขาทำเป็นไอ้
เมี่ยงคำห่อค่ะ
เมี่ยงคำเป็นเสียบไม้แบบนั้นนะฮะแต่
ใช่
จะยากตอนที่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทำขายหน้าร้านแต่ว่าขายออนไลน์อาจารย์
ถ้าขายออนไลน์เราก็คงจะต้องแยก
อืมใช่
เป็น เมี่ยงปลาสามรส
ครับ
หรือว่าจะใช้ปลาสามรสธรรมดา
อืมก็แล้วแต่ว่าคุณจะเอาใบให้เข้าไปหรือไม่ให้ก็ตามนะครับซึ่งพวกนี้กินกับผักสดอื่นๆอย่างเช่นมีผักชีไปเป็นต้นเลยเอารากออกมาไว้ใช้อย่างอื่นก็เข้ากัน
ใช่ค่ะ ก็เข้าค่ะเพราะว่าอย่างถ้าสมมุติเราขายไปทั้งตัวอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็จะมักจะนิยมใช้ผักชีแต่งหน้าโรยให้มีความสดชื่นสวยงามเพิ่มขึ้น
อา ใช่ครับอันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าจะขายคล่องมากๆด้วยแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเรื่องต้นทุนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องไปคิดคำนวณเอาเองอีกด้วยเพราะไม่รู้ว่าคุณใช้ของคุณภาพแบบไหนยังไงนะครับคุณจะใช้กุ้งแห้งทอดอย่างที่เราว่ากันหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ใช้นะแต่ที่
ใช่ค่ะ หรือในปัจจุบันนี้นะคะมีแม้กระทั่งหอมเจียวสำเร็จรูป
อืม
หรือถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเวลา
ครับ
นะคะแล้วก็ไปเลือกหอมเจียวที่ยี่ห้อดีๆ
ครับ
ใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ก็พอใช้ได้นะคะ
งั้นเราก็จะเตรียมปรุงอยู่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเลยคือสามรสให้มันได้เป็นสามรส่ที่เป็นรสชาติเอกลักษณ์ของเรา
อ่า ใช ใช่ค่ะ
นะครับอาจารย์มีคำแนะนำอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวความเป็นเอกลักษณ์ของสามรสแบบไทยๆของเราบ้างไหมครับ
เรื่องของการเป็นสามรสเนี่ยนะคือจริงๆแล้วอยากให้ได้ใช้วัตถุดิบที่ตรงกับ ลักษณะเฉพาะของแต่ละเมนู
ครับ
ถ้าเราสมมุติว่าเราใช้มะขามปีเมนูนี้เปรี้ยวต้องได้เปรี้ยวจากมะขามเปียก
ครับ
ก็ควรที่จะใช้มะขามเปียก
ครับ
หวานจากน้ำตาลปี๊บก็ควรจะเป็นน้ำตาลแบบลักษณะนั้นนะคะแต่ในปัจจุบันเรามักจะชอบเจอการปรุงสามรสที่
ครับ ครับ
ดัดแปลงเพื่อให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้นอย่างเช่น
อืม
ใช้น้ำจิ้มไก่เข้ามาเติม
อืมอืม
ใช้ อะไรที่มันหาได้ง่ายๆอ่ะ
ครับ
มันทำให้ความเป็นสามรสที่เป็นสามรสแบบดั้งเดิมเนี่ยเปลี่ยนไป
แล้วก็พอมันง่ายๆปุ๊บเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ไม่มีเอกลักษณ์เนี่ยมันก็ไม่มีใครจำเป็นจะต้องซื้อของเรา
ใช่ค่ะนั้นเราต้องสร้างเอกลักษณ์ที่มีรสชาติที่แตกต่าง
<laughs> ครับครับ
เครื่องสามรสอันนี้เครื่องทอดเนี่ยนะคะจะต้องมากกว่ากลุ่มของน้ำปลาหวานมันคล้ายกับน้ำปลาหวานใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ของเราเนี่ยจะต้องเค็มนำ
อืม
นะคะแล้วก็ จริงๆแล้วนะถ้าพูดถึงคำว่าสามรสสำหรับปลาเนี่ยแทบจะความ โดดเด่นอะใกล้เคียงกันทั้งสามรส
อืมครับ
มิฉะนั้นจะไม่เรียกว่าสามรส
ครับ
แล้วก็อันที่หนึ่งคือตัวนี้นะคะอันที่สองก็คือตัวเครื่องประกอบเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหนักมือมากกว่าถ้าตัวน้ำปลาหวานเนี่ยมันเราใช้แค่เครื่องโรยด้านหน้าเพราะนั้นหอมทอดกระเทียมทอดอะไรพวกนี้จะน้อย
ครับ
พริกก็จะน้อยกว่า
เพราะว่ามันจะต้องไปเด่นเนี่ยที่ตัวผลไม้เปรี้ยว
ค่ะอะไรอย่างนี้
ครับ ครับผมงั้นก็ลองดูนะครับลองดูทำแล้วถ้าหากว่าขายได้คล่องแคล่วแหมมีรายได้เข้ากันเยอะๆพวกเราก็ดีใจด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
หวังว่าจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของเราก็คือเมนูต่างๆที่นำเสนอนั้นกินก็ง่ายขายก็คล่องด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณครับผมโกมุทคงเทศแล้วในตอนหน้าจะนำตำรับอาหารใดมาฝากกันก็อย่าลืมติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ